ครับวันนี้มาตัดหญ้าสวนกันนะครับ วันนี้ น้าแดง ตัดหญ้าสวนกันวันนี้
มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าสวนน้อยกันเนาะครับ จ้างรถไถเพิ่นมาตัดหญ้าสวนน้อยครับ ยางที่ปลูกใหม่ของผมตัวนี้ก็เป็นพันธุ์สองห้าหนึ่งเนาะครับ มีอยู่ประมาณเกือบสามร้อยต้นนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงน้ำถ่ายปลาใหญ่ให้เบิ่งนะครับ ปลามันบ่ค่อยถืกครับ น้ำแห้งลงหลาย ก็อาศัยช่วงปลาบ่ถืกนี่แหละเนาะครับ ก็เลยขึ้นมาบำรุงรักษาสวนยางผมครับ ก็จ้างเพิ่นตัดแต่ร่องกลางเนาะครับ ส่วนในร่องต้นมันผมก็สิเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดอีกเทื่อหนึ่งครับ
ตัดหญ้าสวนนะครับ วันนี้ ดู
อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยเด้อครับ มื้อหน้าสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่ครับ ขอบคุณครับ